วันนี้มาเจอไก่ป่านะครับ คือแม่แกเนี่ยหนีไปแล้วก็ ลูกลูกๆเนี่ยก็แอบอยู่ละแวกนี้แหละนะครับ ก็เจอนี้ตัวหนึ่งนะครับ คือเนียนมากเลยนะครับ นี่เจอไหมครับ เป็นลูกไก่ป่านะครับ นี่แม่มันก็ร้องอยู่แถวนู้นนะครับ คือแบบเนียนมากๆเลยนะครับ เนี่ย <laughs> ไม่มีถ้าเกิดว่าคนที่ไม่คุ้นเคยเนี่ยจะไม่รู้เลยว่าเป็นลูกไก่ป่านะครับ เพราะว่าแอบได้เนียนมาก คือแม่แกเนี่ยจะร้องอยู่ตรงนู้นนะครับ วิ่งแล้วก็แต่ลูกเนี่ยจะซุกตัวอยู่นะครับ คือซุกบริเวณนี้เลยนะครับ ก็อยู่ที่แถวนี้เลยนะครับ แต่ว่า ไม่เจอสักตัวเลยครับ เจอแค่ตัวเดียว ดูดีๆนะครับ เป็นลูกไก่ป่านะครับ นี่ก็คืออ่าลูกของไก่ป่านะครับ ที่อยู่ใต้ใบไม้เมื่อกี้เนี่ยเนียนมากๆเลยนะครับ แล้วก็บริเวณเนี่ยก็มีอีกสองสามตัวนะครับ แต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนครับมันซุกลงไปคือแบบ เราก็เดินมาดูแนวกันไฟนะครับ ก็แม่ไก่เนี่ยเห็นเราปุ๊บเนี่ยแกก็จะรีบวิ่งนะครับ ลูกก็จะหมอบ แถวนี้ครับจะเนียนมากเดี๋ยวเรามาดูครับว่าไก่ป่าเนี่ย วิ่งไหวแล้วก็มันจะหมอบหรือเปล่านะครับ อ่ะไป ดูนะครับ อืม เอากลับมาหาเฉยเลย นี่เป็นเป็นลูกไก่ป่านะครับ คือแบบแม่แกก็อยู่ข้างล่างนี่นะครับ แม่แกก็วิ่งวิ่งหนีไปนะครับ แต่ไอตัวเนี้ยมันหมอบแล้วคือแบบเราเห็นฐานนะครับ แต่ตัวอื่นเนี่ยหมอบละแวกนี้เลยนะครับ แต่เราไม่ทันมอง นี่ไปแล้วนะครับ มาหมอบนี้ต่อนะครับ โหเนียนมากๆเลยนะครับ เนี่ยถ้าเกิดว่า เราไม่เจอเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจะเข้าไปไหนนะครับ ไปเร็ว อ่ะ ไปไปหาแม่เร็ว ไปหาแม่เร็ว ไป แกหมอบอยู่นี่แหละครับ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวแม่แกก็ จะมาหานะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูแนวกันไฟแล้วต่อ